มีใครไม่อยากหรือกลัวการไปหาหมอฟันบ้างคะ ยอมรับเลยว่าก่อนหน้านี้เอมี่ก็เป็นหนึ่งในนั้น ถ้าไม่มีปัญหาจริงๆ จะไม่อยากไปคลินิกเลยค่ะ เพราะภาพจำของการไปหาหมอฟันทุกครั้งคือทรมาน อ้าปากนานๆ เครียด เจ็บ กังวลไปหมด จนเคยตั้งคำถามเหมือนกันนะคะว่าจะมีคลินิกทำฟันที่ไหนบ้างไหมนะที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจ จนอยากที่จะไปหาหมอเพื่อดูแลสุขภาพฟันด้วยตัวเองจริง ๆ ไม่ใช่แค่ว่าไปหาเพราะมีปัญหาหรือมีเหตุจำเป็นค่ะ แล้วเอมี่ก็ได้มาเจอคลินิกนั้นนะคะ ที่นี่ชื่อ Craft Dental Care อยู่ที่งามวงศ์วาน ยี่สิบสาม ค่ะ ที่รู้จักที่นี่เพราะว่าคุณหมอเป็นเพื่อนโรงเรียนเดียวกันตอนมัธยม ตอนแรกก็กะจะไปเช็คสุขภาพฟันตามรอบปกติค่ะ แต่พอไปถึงแล้วประทับใจมาก เพราะบรรยากาศที่นี่ทำให้เรารู้สึกสบายใจตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าไปเลย การตกแต่งดี feel เหมือนไปคาเฟ่ไม่เหมือนมาคลินิกทำฟันเลยค่ะ พนักงานต้อนรับก็น่ารักมากๆ คุณหมอให้คำแนะนำดีละเอียดยิบตอบทุกคำถามทุกข้อสงสัย ตอนแรกตัดสินใจจะแค่ขูดหินปูน แต่ไปๆมาก็ฟอกสีฟันด้วยดีกว่า ซึ่งผลลัพธ์ดีมากๆ แบบเอาจริงๆ ยังไม่เคยฟอกสีแล้วได้ฟันขาวเท่านี้มาก่อนในชีวิตเลยค่ะ อันนี้ครั้งแรกเลย และในทุกๆ ขั้นตอนเวลาทำนะคุณหมอเขาจะอธิบายตลอดว่า ตอนนี้ทำถึงขั้นไหนแล้วทำอะไรอยู่กำลังจะเจ็บนะกำลังจะรู้สึกยังไง ที่นี่ทำให้ประสบการณ์การทำฟันของเอมี่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ หลังจากนี้ก็จะเลิกเครียดเลิกกังวลเวลาต้องไปทำฟันสักทีเอมี่รู้สึกว่าการทำให้ประสบการณ์โดยรวมของลูกค้าดีขึ้นในทุกๆ จุด และเปลี่ยนความคิดเดิมๆที่เขาเคยมีจากแย่ให้กลายเป็นดีได้เนี่ยนี่แหละค่ะคือ Marketing และ Branding ที่ทรงพลังที่สุดเลย ใครได้ฟังคลิปนี้ก็ลองเอา Key Takeaway เรื่องการสร้างประสบการณ์ที่ดีในทุกจุด เพื่อให้ลูกค้าประทับใจไปปรับใช้กับการทำแบรนด์ตัวเองได้นะคะ หรือถ้าใครมองหาคลินิกทำฟันดีๆสักที่เอมี่แนะนำที่ Craft Dental Care เลยค่ะ